โอ้โห เนี่ยเหรอคลินิกทำฟันที่เขาว่าดีนักหนา ฟันที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยจะดีซะด้วยสิ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะ ลองเข้าไป ให้หมอเขาดูสักหน่อยละกันนะ
สวัสดีครับคุณตาวันนี้คุณตามาทำอะไร
เหมือนฟันจะโยกนิดหน่อยอยากให้คุณหมอลองส่องข้างใน
ได้เลยครับคุณตาขึ้นเตียงอ้าปากขยับใกล้ๆไฟไม่ต้องกลัวนะครับปล่อยตัวตามสบายมันไกลหัวใจฟันซี่นี้ยกแล้วครับแค่มือสัมผัสก็ดึงได้ทันที
ผมกลัวเจ็บนะหมอขอเก็บเอาไว้ก่อนสัก2 ปี
มันก็ได้นะครับแต่ถ้าหลุดลงคอก็อาจจะไม่ดียกยกเยกเยกถ้าเคี้ยวไปโดนก็อาจเจ็บแผลได้ทันทีหมอแนะนำว่าซี่นี้คุณตาควรถอนดีกว่าแล้วค่อยกลับมาใส่ฟันปลอมจะได้ไม่มีปัญหา
ฟันปลอมจ้างเขาทำแถวแถวบ้านชิ้นละ 3,000 กว่าจ้างปุ๊บได้ใช้ปั๊บแบบไม่ต้องเสียเวลา
นั่นมันฟันปลอมเถื่อนที่คุณตาไปจ้างเขาทำกันตามหลักทันตกรรมหมอแนะนำว่าไม่ควรจะใช้มันจะติดเชื้อมีกลิ่นเหม็นแทบอ้วกไกลไปถึงดวงจันทร์3,000 กว่าที่จ่ายไปบอกเลยว่ามันไม่คุ้มกัน
อะไรกันเล่าก็มันถูกกว่าเห็นเห็นนี่
มันไม่ดีเลยนะครับคุณตาอันตรายมากเลย
โอ้เอ้ย ไอ้หนุ่มไม่ใช่สิคุณหมอ คุณตาไม่มีเงิน
ใจเย็นๆนะครับคุณตาทุกเรื่องมีทางออกนะครับใจเย็นๆก่อน
แล้วจะให้คุณตาทำยังไงเล่า
งั้นฟังต่อเลยแล้วกันครับ มาทำฟันปลอมกับหมอรับรองได้เลยว่าจะสบายใจการันตีได้เลยไม่มีตอฟันติดค้างอยู่ข้างในถ้าทำแล้วรู้สึกเจ็บหมอก็จะปรับจนกว่าจะพอใจไม่ได้ขู่ให้กลัวแต่เตือนด้วยความห่วงใยแต่บอกเลยนะครับว่าก่อนนอนฟันนี้ก็ต้องถอดแช่ไว้ในน้ำเปล่าไม่เอามาหนุนหรือเอามากอดผ่อนคลายให้กับเหงือกและให้ฟันคงรูปไปได้ตลอดเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญคุณตาควรรู้หมอเลยต้องบอกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์จำเป็นต้องใช้นะครับคุณตาแปรงทุกซอกทุกมุมไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเวลาถ้าซอกฟันรูใหญ่ให้แปรงแบบนี้นะครับคุณตารับรองจะรู้สึกสดชื่นไปทั่วทั้งปากและกายา
ตามีแค่อันนี้พกไปทุกที่กับยาสมุนไพร
เยี่ยมไปเลยครับแต่แนะนำว่าให้เพิ่มฟลูออไรด์บีบผสมไปด้วยจะกระชุ่มกระชวยเนื้อฟันแข็งแรงทันใด
เข้าท่าจริงๆงั้นตาขอตัวเดี๋ยวไปหามาใช้ หมอที่นี่เขาแนะนำดีจริงๆนะ
ครับใช่เลยครับ
กลับบ้านไปทำเองเลยละกันนะแบบนี้
อะไรนะ เดี๋ยวก่อนคุณตาใจเย็นๆฟังก่อนครับ เดี๋ยวครับตาจะถอนเลยไหมหรือทิ้งเอาไว้ก่อน
ถอนเลยก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องมาผัดผ่อนฉีดยาชาจบๆไปให้รู้ว่าตาไม่ได้ไก่อ่อนเสร็จแล้วจะรับฟันปลอมอันใหม่เอาไปนอนกอด
ต้องรอ1 เดือนนะครับตาเพื่อให้เหงือกคืนสภาพ
ฮะ 1 เดือนเลยเหรอไม่เป็นไรคุณตารับทราบจะพาลูกหลานเหลนหลนมาตรวจฟันกันสักคาบถ้าดื้อดึงไม่ยอมมาก็คงต้องเจอกันสักปาบ Work from home เห็นกินแต่ชาไข่มุกแปรงฟันหรือเปล่าไม่รู้วันๆเห็นแต่เล่นเฟซบุ๊กของทอดหวานมันกินกันทุกวันจนพื้นแทบทรุดเป็นแบบนี้ตลอดเวลาตั้งแต่พฤหัสถึงวันพุธสุดท้ายแล้วฟันก็กลายเป็นรูโบยิ่งกว่าการวางระเบิดทำนบแม่น้ำฮวงโหถ้าตะโกนเข้าไปจะมีเสียงสะท้อนว่า hello ถ้ำเชียงดาวยังน้อยใจเพราะรูมันใหญ่แบบโอ้โอ ก็เพราะมันกินทั้งวัน เต็มไปทั้งปาก แบคทีเรียก็ขี้ออกมาทิ้งเอาไว้เกลื่อนกลาด กรดจากขี้ฟัน กัดฟันทีละนิด5 บาท10 บาท สุดท้ายแล้วฟันน้อยๆก็ถึงคราต้องลาจาก
คุณตาเป๊ะจริงๆ ผมบอกเลยว่าคุณตาเก่งมากๆ มีความรู้เยอะมากๆเลยครับ
ใช่แล้ว
มาเป็นหมอกับผมไหมครับ
โอ้ยเกินไป
มาช่วยกัน ดูแลฟันนะครับ
เออก็นั่นแหละคนฟังเขาก็ดูแลฟันกันนะ ไปไปไปได้เวลาไปถอนฟันกันแล้ว
อ่าใช่ครับ <laughs> ไปกันเถอะครับ